ในลำดับต่อไปเป็นเวลาฟังธรรมและปฏิบัติธรรมคือสมาธิภาวนาการทำสมาธิคือทำจิตให้สงบเป็นความดีอย่างสูงตุดทางจิตเพราะจิตที่สงบแล้ว ยอมเกิดปัญญารู้ตามความเป็นจริงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเพราะจิตไม่สงบเมื่อจิตสงบความวุ่นวายต่างๆก็หายไปความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆเกิดขึ้นเพราะจิตไม่สงบ เมื่อจิตสงบแล้วความทุกข์ความเดือดร้อนเหล่านั้นก็หายไปจิตที่ไม่สงบไม่สามารถที่จะเห็นอัตเห็นธรรมได้ไม่เป็นทางที่จะเกิดปัญญาส่วนจิตที่สงบแล้วเป็นเหตุให้เห็นอัตเห็นธรรม เป็นทางที่จะให้เกิดปัญญาน้ำขุนเหมือนจิตไม่สงบเราก็จะมองลึกลงไปในน้ำไม่ได้น้ำใสเหมือนจิตที่สงบแล้วเราก็สามารถมองลึกลงไปในน้ำได้ฉันใดก็ฉันนั้นเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงแสดงคําสอนเรื่องการทําใจให้สงบและกรรมชักชวนเพื่อทําใจให้สงบไว้หลายแห่งไว้มากมายโดยใจความจิตที่สงบแล้วย่อมเห็นอัดเห็นธทมเป็นกําลังส่งให้จิตเข้าสู่ปัญญาอันจะเป็นบ่อเกิด ของการดับกิเลสกองทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงแต่ให้พึงเข้าใจว่าจิตที่สงบเป็นสมาธินั้นยังไม่ถึงขั้นโลกุตรธรรมยังมีเจริญได้เสื่อมได้ดังนั้นคราวใดจิตที่สงบแล้วหรือคล่องแคล่วจากที่เกิดความสงบแล้วพึงใช้ปัญญา พิจารณาการใช้ปัญญาพิจารณานั้นก็คิดพิจารณาในร่างกายคือตัวเราได้แก่สังขารของเราแต่การพิจารณาร่างกายคือสังขารของเรานั้นถ้าจิตของเราไม่เป็นสมาธิเราก็จับจุดหรือตั้งจิตเพื่อจะพิจารณานั้นไปไม่ตลอดคือนึกไปได้เดี๋ยวเดียวจิตก็ทะเลทลาย ไปทางอื่นอีกเคลื่อนที่ไปจากจุดที่พิจารณา,านั้นต่อเมื่อจิตตั้งมั่นคือจิตเป็นสมาธิแล้วใช้ปัญญาพิจารณาอันใดจะจับจดพิจารณาอยู่ตรงนั้นจนละเอียดละออรู้ตามความเป็นจริงเหมือนกับผู้ที่กําลังพิจารณาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้ามุ่งอยู่สิ่งนั้นก็จะรู้ความละเอียดทีท่วนถ้าหากว่าจับจดเดี๋ยวจะนูนบ้างอย่างนี้บ้างก็ไม่สามารถจะรู้ความละเอียดทีท่วนได้เพราะเราขาดปัญญาขาดความรู้ความละเอียดทีท่วนจึงไม่สามารถที่จะเห็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ถึงแม้จะรู้จักคำสอนได้ยินคำสอนที่สอนว่าสับเบสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสาเบสังขาราดุขาสังขารทั้งหลายทวงเป็นทุกข์สับเบธรรมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายป้งปวงเป็นอนัตตาถึงรู้อยู่ได้ฟังอยู่แต่จิตของเราก็ยังไม่สามารถจกพ้นจาก อาสะวะกิเลสหรือดับทุกข์ได้ก็เพราะยังไม่สามารถที่มีพลังจิตให้คู่กับปัญญาจิตของเรายังอยู่ในสภาวะแห่งความรุ่มรุ่มดันดอนถึงแม้ปฏิบัติแล้วก็ตามคือในบางทีก็มีสมาธิดีแต่ขาดปัญญาในบางครั้งมีปัญญาแต่ขาดสมาธิ การใช้ปัญญาพิจารณาจึงไฝ่เฟไม่เที่ยงตรงเพราะขาดความตั้งมั่นการที่จะทำจิตใจให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ดีได้ต้องสมาธิและปัญญามีพลังเท่ากันและอาศัยซึ่งกันและกันด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนมีเส้นหนึ่ง ทางคมก็ต้องคมด้วยทางสันก็ต้องหนาต้องแข็งต้องแร่งเวลาใช้งานอะไรจะไม่บิดไม่งอเพราะอาศัยควา,ามแข็งของมีดแต่จะทำอะไรให้ขาดลงไปดังปรารถนาก็ต้องอาศัยควา,ามคมของมีดควา,ามแข็งของมีดเหมือนสมาธิควา,ามคมของมีดเหมือนปัญญา ต้องให้ได้คู่กันไปแต่จิตของบุคคลเราในการฝึกสมาธินั้นสมาธิยังเป็นโลกิยะเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมได้บางทีเกิดขึ้นแล้วอย่างสบายใจจิตโปร่งสายผ่องแผ้วเหมือนไม่มีกิเลสบางที ผู้ได้บรรลุได้เห็นก็พาดีอกดีใจแต่แล้วก็เสื่อมหายไปอยากจะทําขึ้นอีกก็ทําขึ้นไม่ได้เพราะจิตอยากเห็นอยากรู้ความอยากเห็นอยากรู้ในสมาธิเป็นกิเลสชั้นละเอียดจิตยังไม่เป็นกลางรู้แล้วหายไปจึงทําให้เกิดขึ้นไม่ได้ และสมาธิที่เกิดขึ้นในการภาวนาต่างๆจะเป็นพุโทโธก็ดีอื่นก็ดีเกิดขึ้นได้นในหลายลักษณะในบางครั้งเกิดขึ้นด้วยการเพ่งในบางครั้งเกิดขึ้นด้วยกำลังภาวนานึกถึงในบางครั้งเกิดขึ้นในการพิจารณารู้เห็นในการพิจารณาก็มีรู้เห็นในขณะเพ่งก็มี แต่ก็รวมใจรวมลงอยู่ที่ใจคือให้ใจปลอดโปร่งผ่องแผ้วความปลอดโปร่งผ่องแผ้วของจิตนั้นพึงฝึกฝนอบรมให้มากๆให้บ่อยๆจนเกิดความเชี่ยวชาญเกิดความชำนาญในความสงบนั้นคือนึกถึงครั้งใดที่จะให้จิตสงบก็สามารถเข้าสู่ความสงบได้ ถ้าจิตเกิดความคล่องแคล่วแล้วใช้ปัญญาอันนี้จะมีหลักที่ดีจะทำให้จิตตั้งมั่นตลอดเมื่อจิตตั้งมั่นตลอดเวลาใช้ปัญญาก็ปัญญาก็จะเดินสายตรงตลอดไม่ไฝ่เฟะไปทางอื่นความที่พิจารณารู้จากเบื้องต้นและสว่างขึ้นสว่างขึ้นเขารู้กระจ่างขึ้นกระจ่างขึ้น,น,น,นมากขึ้น ตามลำดับสามารถที่จะทำได้แต่ถ้าหากว่าจิตไม่ตั้งมั่นพิจารณาเดียวเดียวจิตก็ไฟเฟไปทางอื่นการฝึกสมาธิจึงควรฝึกให้มากๆฝึกให้เกิดความํำนาญสมาธิที่ทำกันส่วนใหญ่ก็จะภาวนาพุทธโธกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ที่เรียกว่านึกว่าพุทธโธพุทธโธหรือหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธเป็นหลักที่ทํากันโดยทั่วไปที่ให้นึกว่าพุทธโธและกําหนดรู้ในการหายใจเข้าหายใจออกก็เพื่อให้มีสติเป็นการฝึกสติให้เข้มแข็งเป็นการฝึกสติให้มีอํานาจ เพราะสติที่เข้มแข็งมีอำนาจนั้นสามารถคุมจิตได้จิตคือผู้รู้ผู้นึกผู้คิดถ้ามีสภาพเพียงนึกเพียงคิดแต่ไม่มีสติจิตก็คิดเรื่อยไปเผลอเรื่อยไปลืมเรื่อยไปล่อนเล่เรื่อยไปเหมือนคนยังเป็นอยู่แต่เป็นบ้า เขาจะพูดเขาจะทําอะไรก็าทาเรื่อยไปตามอำนาจของจิตที่คิดแต่ไม่มีสติรู้ว่าสิ่งที่ทําคําที่พูดนั้นผิดถูกดีไม่ดีประการใดหรือน่าอายไม่น่าอายประการใดเขาไม่รู้เพราะขาดสติดังนั้นสติเท่านั้นจึงเป็นธรรมะที่คุมจิตคุมใจการฝึกสมาธิก็คือฝึกจิตฝึกสติ ให้มีความมั่นคงให้มีความแข็งแรงสามารถคุมใจได้ที่ฉันสอนให้จิตนึกว่าพุทธเมื่อเวลาหายใจเข้าแล้วนึกว่าโรเมื่อเวลาหายใจออกก็คืออย่าให้สติเผลอไปทางอื่นให้สติเป็นผู้รู้อยู่รู้อยู่กับที่ใจนึกนั้นเพราะใจเป็นผู้นึกผู้คิดเมื่อใจนึกว่าพุท ก็มีสติรู้ใจนึกว่าโทรก็มีสติรู้ถ้าคุมได้อย่างนี้ทำให้เกิดความตั้งมัน่นไม่ไหวเวไปทางอื่นจิตก็สงบได้สมาธิมีสิทธิที่จะทำให้เกิดได้ทุกๆคนเป็นแต่เพียงว่าใครมีสติปัญญาที่จะควบคุมสติของตนให้อยู่กับจิต ได้มากได้นานเท่าไรความก็ความสงบก็จะเกิดขึ้นโดยมากทั่วไปจะนึกพุโทโธพุทโทธด้เพียงหน่อยเดียวแล้วก็เผลอลือไปนึกเรื่องอื่นยิ่งมีอะไรรว้าวุ่นใจปล่อยวางจิตใจไว้เดียวเดียวทำได้เดียวเดียวแล้วก็อารมณ์ต่างๆเหล่านั้นก็เข้ามาอีก เหมือนโยนหิน <c oughs> โยนก้อนดินลงในหนองที่มีจอกและแหนเมื่อเวลาโยนไปน้ำกระเพื่อมจอกเราแหนก็ห่างไปพอน้ำหยุดกระเพื่อมจอกแหนก็เข้ามาปิดน้ำอีกจิตก็เหมือนกันเวลาตั้งใจภาวนาพุโทพโธพทโธนึกว่าเราไม่นึกอะไรอารมณ์ต่างๆก็หมดไป เหลือแต่พุโทโธพุธโทโธแต่ยังไม่สงบเพราะยังไม่คล่องจิตยังไม่เป็นกลางพุโทโธในความข่มไว้พุโทโธที่จิตนึกยังไม่เป็นธรรมชาติถ้าพุโทโธที่จิตนึกนั้นเป็นธรรมชาติคือสติบริบูรณ์กับจิตเมื่อเป็นธรรมชาติจึงจะสงบถ้าข่มไว้ด้วยสติ็นความรู้สึก ถึงแม้ไม่นึกคิดอย่างอื่นก็ยังไม่สงบเมื่อเวลาภาวนาไปพุโทโธพุโทโธเหตุที่จะไม่สงบนั้นก็มีหลายอย่างโดยใจความกามีห้าอย่างเรียกว่านิวรณ์แต่เห็นง่ายๆก็คือเมื่อมุ่งภาวนาไปแล้วเกิดความง่วงจิตก็เฝลอลืมไปสติคุมไม่ทัน เป็นไปตามอารมณ์แห่งความง่วงหรือภาวนาพุทโธพุทโธไปเกิดปวดเมื่อยจิตก็มาจับอยู่ที่เจ็บที่ปวดที่เมื่อยสติที่คุมจิตก็เผลอไปลืมไปและเมื่อเมื่อยมากเข้าเจ็บปวดมากเข้าก็เกิดมีความรู้สึก ที่จะเลิกการปฏิบัติตรงนี้จึงต้องอาศัยความเพียรเข้าช่วยซึ่งเรียกว่าเรียกว่าวิริยะและความเพียรอย่างเดียวก็ยังไม่เพียงพอยังต้องอาศัยขันติหรือที่เรียกว่าตบะบักความอดทนเข้าประกอบด้วย ควา,ามเพียรความอดทนเข้าประกอบเสริมสติให้มีกำลังมากขึ้นเพื่อคุมจิตให้อยู่คุมจิตให้ได้เพราะฉะนั้นใครจะภาวนาบทใดก็ตามถ้ามีสติคุมจิตได้ก็สงบมีควา,ามเพียรไม่ท้อถอยต่อการปฏิบัติก็พบควา,ามสงบง่ายมีควา,ามอดทน ไม่ยอท้อต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็จะพบความสงบได้ยรียกว่าผู้มีความเพียรเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติในสมาธิจึงต้องมีคุณธรรมคือมีสติมีความเพียรมีความอดทนและมีปัญญาเขาแก้ไขอารมณ์ที่มาฝาังจิต พึงสกัดพึงชำระอารมณ์ที่ไม่ใช่สมาธิไม่ใช่เป็นทางความสงอบออกไปเสียให้หมดคืนอนิวรณ์แต่หลักการในพื้นฐานที่สำคัญคือทุกคนไม่ว่าอยู่ในภาวะใดควรมีศีลที่บริรสุทธิ์ศีลที่บริสุทธิ์แล้วจะเกิดความอิ่มใจไม่กังวลไม่มีวิติกรรมโทษ คือความกังวลข้อปฏิบัติทางกายและทางวาจาของศีลเมื่อศีลดีแล้วปลอดโปร่งดีแล้วมีขันติมีสวามเพียรมีสติทำภาวนาบทใดบทหนึ่งมีพุทโธเป็นต้นให้จิตเป็นผู้นึกคือให้จิตเป็นผู้ทำงานแล้วก็มีนายคุมจิตก็คือสติ สติต้องตั้งมั่นต้องแข็งแรงมิฉะนั้นผู้ทำงานคือจิตก็จะหนีเที่ยวคือพังเพลอสติจึงเป็นต้องมีเป็นผู้คุมเบื้องต้นคือต้องฝึกสตินี้ให้มากๆให้คุมจิตให้ได้และเมื่อคุมได้จิตสงบแล้วยังต้องทำฟาวามชานาญในความสงบให้คล่องแคล่วเมื่อจิตสงบคล่องแคล่วดีแล้ว จึงค่อยพิจารณาให้เห็นกายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือแยกออกเป็นห้ากองคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ในขั้นสมาธิก็มีบทพิจารณาเช่นเกาโลมานขะาะทันตาพิจารณาสิ่งร่างกายนี้ว่าเป็นธาตุไม่ใช่บุคคลตัวทนเราเขาเป็นธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม มาประกอบกันขึ้นเป็นของปฏิกูลไม่ใช่ของสะอาดย่อมเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอเพราะฉะนั้นท่านจริงสอนให้ถวดว่าอายังโคเมกายโยกายของเรานี้อุดทางปลาลจลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสามัตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตจปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรโนานประการัสอาสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดในกายนี้ทั้งภายนอกภายในที่ท่านสอนให้พิจารณานี้ก็เพื่อให้จิตคลายความติดเพราะเมื่อจิตคลายความติดก็จะเป็นกลางเมื่อจิตเป็นกลางมีสติก็จะสงบนี่มีจุดอย่างนี้ จึงสอนให้พิจารณาเพราะฉะนั้นต่อน,นี้ไปจงตรวจตราสภาพจิตของตนด้วยสติปัญญาว่าอะไรมาเป็นเครื่องกังวลมาเป็นเครื่องหมนหมองทางจิตใจอะไรชอบไม่ชอบพึงปล่อยพึงวางให้หมดเหลือไว้ความเป็นกลางกลางเมื่อจิตเป็นกลางนี้แล้วนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ ให้เกิดปิติปิตินั้นจะเป็นกำลังช่วยความเพียรช่วยอบรมจิตให้สงบเร็วขึ้นนึกถึงพระพุะทธธรรมประสงค์และเกิดปิติเกิดความยินดีในพระพุทธเจ้าเป็นต้นจิตย่อมจดจอ่อให้จิตจอ่อให้จิตจดจอ่ออยู่กับคำที่นึกหรืออยู่กับลมหายใจเขาออกแล้วแต่ถนัด อยู่ที่ความนึกว่าพุทโธพุทโธก็ได้นึกว่าพุท,ท,พท,ท,ก,ก,พทก็รู้มีสติรู้เมื่อจิตนึกแล้วมีสติเข้าคุมจิตแต่ภาพฟาร์มเป็นจริงภาวนาเป็นอย่างนี้ใครฝึกได้มากฝึกได้ไม่พังเผอมีฟาร์มเพียรมีฟาร์มอดทนก็จะพบฟาร์มสงบง่ายได้ง่ายและเร็วขึ้นฟาร์มเพียรฟาร์มอดทน อย่เป็นเครื่องข้ามการเครื่องเครื่องข้ามพน้นอุปสรรคมีงว่วงหงาหาวนอนมีปวดเมื่อยเป็นต้นแต่อย่างไรก็ดีการปฏิบัตินั้นพึงสั่งสมไว้ให้มากๆทุกๆุกวันพึงภาวนาไว้และพยายามฝึกหัดภาวนาหลายๆอริยาบทนั่งบ้างยืนบ้างเดินบ้าง แม้จะนอนก็ภาวนาจนหลับไปก็ไม่เป็นไรตื่นขึ้นมาก็มีสตินึกถึงคำภาวนาก่อนเมื่ออบรมจิตของเราให้มีสติคุมอยู่อย่างนี้ความสงบจะเกิดขึ้นง่ายดังนั้นเมื่อนึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์จนอิ่มใจแล้วต่อน,นี้ไปมีสติคุมจิตลองดูจิตของเรา จิตของเราอยู่ตรงไหนเราตั้งสติตั้งจิตให้สงบแล้วนึกว่าพุทธโธตรงไหนเป็นผู้นึกเอาสติไปคุมไว้ตรงนั้นหรือกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเอาสติไปคุมไว้ที่ลมหายใจเข้าออกอันนี้แล้วแต่ถนัดอย่างได้อย่างหนึ่งฝึกให้มากๆเพรียบให้ยใบบอ ทำให้มากๆเข้าสมาธิคือความตั้งใจมั่นที่พระศาสดาสอนไว้จะเกิดขึ้นกับจิตของเราเมื่อเกิดแล้วจะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าสมาธิเป็นอย่างนี้คาว่าสมาธิเกิดขึ้นแล้วสงบสงบอย่างนี้สมาธิเกิดขึ้นแล้วมีอารมณ์อันเดียวอารมณ์อันเดียวอย่างนี้และให้ความร่วมเย็นเป็นสุปโปร่งใสผ่องแผ้วอย่างนี้ จะรู้ได้ด้วยตนเองดังบทพระธรรมว่าปัจจัตังเวทิตัพโพวินยูหิบุคคลใดมีความเพียรมีความสามารถมีสติภุม่มจิตให้เกิดความสงบจนเห็นความสงบนั่นคือวิวินยูชนที่จะพึงรู้เฉพาะตนดังนั้นต่อน,นี้ไปจงใต้งใ,ใจปฏิบัติภาวนาพุทโธพุทโธริฟามีสติ เพื่ออบรมจิตของตนให้เป็นสมาธิภาวนาตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป